วันนี้นะครับกับสถิตินะนักเตะที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมาอยากจะมา alert กันสักนิดหนึ่งนะเรื่องของกองหลังคนนี้อย่างมัตไตเดลิกนะครับก็ผมทำคลิปหรือว่าไลฟ์นะชมทางเดลิกเนี่ยมาตลอดเกือบทั้งฤดูกาลเลยนะครับแล้วก็บอกเลยว่า เขาเล่นดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆแล้วเริ่มสัมผัสเห็นตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วนะครับว่ามีความสำคัญในการเล่นกับเกมรับของแมนยูไนเต็ดอย่างมากเลยอย่างมีนัยสำคัญนะครับนะก็มาดูสถิติของทางมัตไตเดลิกก่อนตอนนี้นะผมว่าหลายๆคนชื่นชมถึงแม้ว่าเราจะชอบลัมเมนถึงแม้เราจะเห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์หม่งทำประตูโยโรยังโชว์ฟอร์มได้ดีปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามัตไตเดลิกเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับเป็น แกนกลางนะในเกมรับของทางแมนยูไนเต็ดเลยนะจังหวะสกัดสำคัญเนี่ยมาจากเดลิกค่อนข้างเยอะสถิตินะครับบอกเลยนะมาไตเดลิกนะเทียบกับเซนเตอร์ของแมนยูในฤดูกาลนี้นะครับนะสัมผัสบอลมากที่สุดนะครับสกัดบอลออกจากเขตโทษมากที่สุดดวลกลางอากาศมากที่สุดนะครับชนะลูกกลางอากาศก็มากที่สุดเช่นกันเก็บบอลกลับมาครองหรือว่า recovery ball นะกลับมาครองได้มากที่สุดเข้าพยายาม tackle มากที่สุดนะครับแล้ว tackle สำเร็จมากที่สุดด้วยนะครับรวมทั้งบล็อกลูกยิงในกรอบเขตโทษมากที่สุดอีกนะครับนะซึ่งสถิติที่นำโด่งเป็นอันดับหนึ่งในเกือบทุกด้านเลยเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกันกับเซนเตอร์คนอื่นของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันบอกได้อย่างดีเลยว่ามาไทเดลิกนั้นยืนหนึ่งนะครับเป็นตัวหลักนะครับให้กับทางแผงหลังของยูไนเต็ดนะครับแล้วยิ่งมีเซนเนอร์ลาเมนส์เข้ามาก็ยิ่งจะช่วยกันทำให้เกมรับนิ่งขึ้นครับ